ไปเห็นข่าวนี้มาอีกแล้วนะ เกี่ยวกับทางกัมพูชา มีเด็กวัยหนุ่มคนหนึ่งนะ เคยเรียนราชภัฏสุรินทร์ เท่าที่ได้ข้อมูลจากทางโซเชียล และก็ทางช่องข่าวต่างๆ เรียนได้รับทุนเรียนฟรีที่ประเทศไทย และกลับไปกัมพูชาไปเป็นทหารจับปืนมาสู้กับเรา คำถามนะ พวกมึงอะที่มีอำนาจอะ มึงยังจะผูกมิตรแก่ประเทศนี้อยู่อีกจริงๆเหรอวะ กูถามจริง มึงไม่สงสารเด็กไทย คนไทย ที่เขายังลำบากอยู่เหรอวะ มึงไปให้ทุนการศึกษาเด็กพวกนี้ ให้ค่าเราเรียนฟรี ทุนฟรี รักษาพยาบาลอะไรพวกเนี้ย ทั้งๆที่เขามาทำร้ายเรา หันปืนมายิงพวกเรา มึงมีสมองกันนะ มึงคิดกันสมัยนะเว้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยเป็นไง เนรคุณไหม กูละงึดพวกมึงจริง เอาแวว